PSN ล่ม ผู้เล่น PS สี่ PS ห้า รายงานปัญหาเครือข่ายหนักที่ สิบสี่ ตุลาคม สองพันยี่สิบห้า ในช่วงเย็นของวันที่ สิบสี่ ตุลาคม สองพันยี่สิบห้า มีรายงานจำนวนมากจากผู้เล่น PlayStation ว่า PSN PlayStation Network ประสบปัญหาใช้งานไม่ได้หลายคนได้รับข้อความ Service busy เมื่อพยายามเชื่อมต่อระบบหรือเข้าถึงฟีเจอร์ออนไลน์ เช่นการล็อกอิน และดูรายชื่อเพื่อนออนไลน์ ข้อมูลจากแพลตฟอร์ม Downdetector ระบุว่ายอดผู้รายงานปัญหาเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว ถึงจุดสูงสุดมากกว่า หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ราย ในเวลาไม่นานทำให้เห็นได้ว่าปัญหานี้ส่งผลกระทบในวงกว้างแม้ปัญหาจะรุนแรงแต่อย่างน้อยในบางช่วงเวลาต่อมายอดรายงานเริ่มลดลง ซึ่งหมายถึงว่า PSN อาจกลับมาใช้งานบางส่วนได้บ้างแล้ว ในบางพื้นที่ โซนี่ยังไม่ออกมาประกาศชี้แจงสาเหตุอย่างเป็นทางการของการล่มครั้งนี้แต่ก่อนหน้านี้ PSN เคยประสบเหตุล้มเหลวทั่วโลกมาแล้วหลายครั้งเช่น เมื่อต้นปี สองพันยี่สิบห้า ซึ่งใช้เวลานานเกือบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงกว่าจะกลับมาออนไลน์ พร้อมการขยายระยะเวลา พี เอส Plus ให้แก่สมาชิกบางรายเป็นการชดเชย แหล่งที่มา เกมแรน เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช เกมแรน ดอท คอม สแลช พี เอส เอ็น ขีดดาวขีด พี เอส ห้า ขีด พี เอส สี่ ขีด October ขีด หนึ่งสี่ ขีด สองศูนย์สองห้า สแลช